นั่นล่ะอากาศดีจัง
อ่ะ อ่าไปไหนล่ะจ๊ะน้องผีเสื้อคนสวย
เออฉันจะไปเก็บดอกไม้บนภูเขานะจ้าช่วงนี้มีดอกไม้สวยๆเยอะแยะเลยล่ะนะ
แม่ฟังดูน่าสนุกจังงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปช่วยนะจ๊ะ
หืมได้เลยจ้างั้นฉันขอล่วงหน้าไปก่อนนะเดี๋ยวจะรออยู่บนเขาละกันแล้วเจอกันจ้าไปละ
ฮ่า โอเคเสบียงพร้อมรีบไปดีกว่าเดี๋ยวน้องผีเสื้อจะรอนานฮ่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฮึบหาโอ้ยโอ้ยไก่แฮะเมื่อไหร่จะถึงเนี่ยเฮ้ยเฮ้เฮ้พักก่อนดีกว่ามั้งเนี่ยเฮ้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 ยโอ้โอ้โอ้เดี๋ยวหาที่พักก่อนเฮ้ยเฮ้ย อับหัวหัว โอ้ยเหนื่อยกินน้ำซะหน่อยเฮ้ยไอ้ อุ๊อุ้ยปวดช่องชิงปวดชิงช่องโอ้ยสงสัยจะดื่มน้ำเยอะไปหน่อยเฮ้ยห้องน้ำตรงนี้ก็ไม่มีตรงไหนดีนะเฮ้ยเฮ้ยฮะฮ่าฮ่าโอเคตรงนี้ดีกว่าเจอแล้วละลาละลารีบๆก่อนรีบๆก่อนเฮ้ยเออโอ้โหฮะเฮ้ยอะ
แม่ อืม ทำอะไรตรงนี้สกปรก
ฮีโร่ ฮีโร่ เอ๊ฮีโร่ไปไหนอะ เมื่อกี้โทรมาบอกว่าอยู่บ้านแล้วนี่นาหนีไปเที่ยวเล่นไหนอีกแล้วเนี่ย หรือว่าหลับไปแล้วนะฮีโร่ ฮีโร่
<laughs> มาแล้วครับพี่ข้าวมาแล้ว
เอ้าไปไหนมา
<laughs> คือว่าเมื่อกี้เกิดเหตุฉุกเฉินนิดหน่อยก็เลยต้องเข้าห้องน้ำอะครับ <laughs> ก็เลยมาหาพี่ข้าวแล้วก็เพื่อนๆทางบ้านช้าไปนิดนึงครับ
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองอ่าพี่ข้าวเข้าใจครับเรื่องขับถ่ายอย่างเงี้ยเดี๋ยวแหละที่ไปปล่อยไว้นะครับไม่งั้นอั้นไว้เนี่ยอันตรายต่อร่างกายเรานะแล้วนี่เผลอๆเนี่ยถ่ายรายการไปแล้วฮีโร่อั้นแล้วอั้นไม่อยู่อ่ะอายเพื่อนๆแย่เลย
พี่ข้าวครับไม่ต้องห่วงหรอกฮีโร่โตแล้วจัดการตัวเองได้
เนี่ย
<laughs> ว่าแต่ พูดถึงระบบขับถ่ายแล้วฮีโร่เคยเรียนเรื่องระบบย่อยอาหารไปแล้วว่ากากใยจะถูกส่งจากลำไส้เล็กไปลำไส้ใหญ่แล้วหลังจากนั้นไปทวารหนักออกมาเป็นอุจจาระแต่ปัสสาวะกับอุจจาระมันออกมาคนละทางกันนะครับแสดงว่าระบบขับถ่ายอุจจาระกับปัสสาวะ แยกส่วนกันใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วล่ะครับ เวลาที่ร่างกายของเรานะครับมีการเผาผลาญพลังงานเกิดขึ้นนะครับ ก็จะมีของเสียส่วนเกินเนี่ยเกิดขึ้นในร่างกายของเรา ร่างกายของเราเนี่ยนะครับก็จะมีกลไกในการขับของเสียเหล่านั้นออกจากร่างกายนะครับ ผ่านระบบขับถ่ายหลากหลายรูปแบบเลยล่ะครับ แล้วระบบขับถ่ายปัสสาวะเนี่ยนะครับ ก็เป็นการขับถ่ายของเสียทางไตนั่นเองครับ
พี่ข้าวครับ ฟังจากชื่อแล้ว แสดงว่าไตเป็นอวัยวะที่สำคัญมากในระบบขับถ่ายปัสสาวะใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะครับฮีโร่ไตของเราเนี่ยนะครับทำหน้าที่กำจัดของเสียในรูปของน้ำปัสสาวะครับ โดยที่ไตของมนุษย์นะคะจะมีรูปร่างคล้ายกับถั่วดำอยู่บริเวณช่องท้องข้างกระดูกสันหลังบริเวณเอวของเราเนี่ยแหละครับ และในไตแต่ละข้างนะครับจะมีหน่วยการทำงานที่เล็กที่สุดที่เรียกว่าหน่วยไต เลือดของเราเนี่ยนะครับจะถูกกรองแล้วก็จะผ่านกระบวนการต่างๆ ที่ทำให้ของเสียกลายเป็นปัสสาวะครับ
พี่ข้าวครับ กว่าปัสสาวะจะออกมาจากร่างกายของเราอะครับ อืมมันต้องผ่านอวัยวะอะไรบ้างเหรอครับ
แบบนี้นะครับฮีโร่น้ำปัสสาวะของเราเนี่ยนะครับจะไหลผ่านท่อเล็กๆที่อยู่ในไตนะครับมารวมกันที่กรวยไตก่อน จากนั้นเนี่ยนะครับก็จะไหลเข้าไปสู่ท่อไต ซึ่งประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อกล้ามเนื้อเรียบนะครับที่จะช่วยขับปัสสาวะให้ไหลไปที่กระเพาะปัสสาวะที่เป็นที่เก็บปัสสาวะของเรานะครับ ก่อนที่จะเคลื่อนตัวสู่ท่อปัสสาวะ ก่อนที่จะกำจัดออกนอกร่างกายของเราไปครับ
พี่ข้าวครับฮีโร่เคยรู้มาว่ากระเพาะปัสสาวะของเราสามารถบรรจุน้ำปัสสาวะได้ประมาณ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน มิลลิลิตร แสดงว่าก็เท่ากับขวดน้ำลิตรหนึ่งขวดเลยนะครับเนี่ย
ใช่แล้วครับ แล้วฮีโร่รู้ไหมว่ากระเพาะปัสสาวะของเราเนี่ยขยายได้เยอะมากๆเลยนะครับ โดยปกติแล้วเนี่ยมนุษย์ที่สุขภาพดีนะครับ จะขับปัสสาวะออกมาวันละ แปดร้อย ถึง สองพัน มิลลิลิตร เกือบ สอง ลิตรเลยอะซึ่งปริมาณนี้นะครับขึ้นอยู่กับปริมาณของของเหลวที่เข้าสู่ร่างกาย แล้วก็ประสิทธิภาพการทำงานของไตนั่นเองครับ
ได้เวลามาสนุกกับคำถามเรื่องระบบขับถ่ายปัสสาวะกันแล้ว อวัยวะใดไม่ใช่อวัยวะในระบบขับถ่ายปัสสาวะ จะเป็นไต ลำไส้ใหญ่ หรือกระเพาะปัสสาวะ ถูกต้องแล้ว ลำไส้ใหญ่นั่นเอง ลำไส้ใหญ่ที่เป็นท่อใหญ่ๆยาวๆนั้น เป็นอวัยวะในระบบย่อยอาหารและขับถ่ายอุจจาระ มาช่วยกันคิดต่ออีกสักข้อนะ อวัยวะใดทำหน้าที่กรองของเสียในระบบขับถ่ายปัสสาวะ กระเพาะ ไต หรือตับ ใช่แล้ว ไตนั่นเอง ไตทั้งสองข้างที่อยู่ในร่างกายของเรานั้นทำหน้าที่ในการกรองของเสียออกจากเลือดที่ไหลผ่านไต
อ้าวเร็วๆเข้า ค้นมาให้หมดเลย
เฮ้ยโอ้ย
เดี๋ยวข้าจะเอาไปให้เจ้านกศัตรูตัวฉกาจของเจ้าพวกแมลงที่รังนกใหญ่ แล้วเราก็หลอกใช้มันให้ไปจัดการเจ้าผึ้งกับเพื่อนของมันซะเลย <laughs> ฮ่าฮ่า สวัสดีครับท่านนกใหญ่ผู้ยิ่งใหญ่ วันนี้พวกเรานำผักผลไม้มากมายมาให้ท่าน
ครับครับ
และหวังว่าเราจะเป็นมิตรที่ดีต่อกันได้นะคร
ดัี
บ
มาก ดูแลและป้อนอาหารลูกๆที่น่ารักของข้าด้วยล่ะ
นี่จ้ะเด็กๆผู้น่ารัก <laughs> ตัวโตกันจังเลย น่ากลัวเหมือนแม่เลยโอ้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 ยนี่นี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่โอ้ยจิกให้โดนอาหารสิจ้าอย่าจิกพี่โอ้ยเจ็บเจ็บอุ้ย
แตงโมแตงโมแตงโมเอาแตงโมแตงโมแตงโมมาแล้วแตงโม ชื่นใจชื่นใจน้ำแตงโมอร่อยที่สุดงั้นแตงโมแตงโมเอามาอีกเอามาอีกเอามาอีกเร็ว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 หมดแล้วเอามาอีกนี่
นะโอ้ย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 เอาอีกเอาอีกโอ้โห
นี่แน่ อย่าหยุดสิอย่าหยุดนี่
โอ้ไม่หยุดไม่หยุดจ้ามีอีกเยอะเลยฉันเอามาให้ได้ทุกวันเลยนะแต่แต่แต่ติดตรงที่ว่าเจ้าพวกแมลงมันชอบแอบแย่งนี่สิถ้าไม่จัดการนะอาจจะไม่มีแตงโมมาให้อีกก็ได้นะเนี่ย
แน่ เงียบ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  เงียบเงียบเงียบ เงียบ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 เอาเอาเอา
<laughs> อ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกินแตงโมเยอะอ่ะปวดปวดปวดชิงจ่องจังเลยอย่าอย่า
เฮ้ อะไรนะ เอ้ยโอ้ยนี่มันนี่มันอะไรเนี่ยเปียกโอ้โห
น้ำไหลโจกน้ำไหลโจก
โดนอีกแล้ว
ถ้าต้องเรียนรู้เรื่องอวัยวะจะมีอะไรที่ดีไปกว่าการได้สำรวจอวัยวะของจริง
จริงด้วยครับ วันนี้มีพี่หมูใจดีเจ้าเก่าส่งอวัยวะมาให้พวกเราได้ดูกันนะครับ
นั่นก็คือไตแล้วก็กระเพาะปัสสาวะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยเย้
เย
้
งั้นเรามาเริ่มจากกระเพาะปัสสาวะเลยไหมครับ
ได้เลยครับเอามาเลย
ชึบ
ไหน
นี
โอเค่ เพราะว่าหมูเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยจึงมีอวัยวะภายในที่คล้ายคลึงกับคนมากๆเราจึงนำอวัยวะของหมูเนี่ยมาศึกษาดูจะได้เห็นว่าอวัยวะภายในของคนเราเนี่ยเป็นยังไงนะครับ
นุ่มมาก
เฮ้ย ดึงๆด้วยอ่ะ มันดูคล้ายๆกับกระเพาะอาหารไหม
อืมใช่ครับคล้ายๆนะ
เนาะมันมัน อุ้ยมีน้ำไหลออกมาด้วย
เอ้ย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 ปัสสาวะปัสสาวะปัสสาวะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยออกมาเยอะแล้ว
ลองกดดู
เอ้
ก็ได้ก็ได้แล้ว
ย อุ้ยออกมาแล้ว
น้ำนี่คืออะไร
ปัสสาวะสิครับโอ้ย
ผ่าดูไหม
ลองผ่าเลยครับ
เอานะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย
หนาไหมฮะ
หนาอยู่อุ้ยหนา
อุ้ยหนา
อื
อุ้ยมันว้าย
ม ลองนิ้วจับไหมนี่
โอ้โห
ลื่นๆนิ่มๆเนาะ
มันนิ่มๆ ครับแต่มันหนามากเลยครับเนี่ย
โอ้แต่อันนี้มันหนากว่าท่อนี้หนากว่า
ท่อนี้โอ้โหแข็งมากครับ
อันนี้ เนาะผนังนี้บางกว่าลื่นกว่า ฮีโร่ลองดึงสิมันยืดหยุ่นไหม ไหนมา
เอาไต
ชื่อ
เฮ้ยมันลื่นนะครับแล้วก็มันแข็งกว่าที่คิดด้วยอ่ะ
อืม
ลองจับสิครับมันแข็งกว่าที่คิด
เออเวลากดแล้วมันโอ้มันแข็งเนาะตอนแรกนึกว่ามันจะนิ่มกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ลองผ่าดูดีไหม
ได้เลยครับ
ไตเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสามส่วนนะครับอันนี้เขาเรียกว่าไตส่วนนอกเนาะเห็นสีนี้ไหม
ครับ
แล้วก็จะมีไตชั้นตรงกลางคือชั้นตรงนี้
อืม
แล้วก็อันนี้เป็นส่วนข้างใน น้ำปัสสาวะเนี่ยมันจะ ค่อยๆรวมกันจากท่อจากข้างนอก ผ่านเข้าไปจนถึงข้างในแล้วตรงนี้จะไปรวมกันที่กรวยไต แล้วก็จะวิ่งเข้าไปที่กระเพาะปัสสาวะ
อ๋อ
ไตของคนเรานั้นจะอยู่ชิดกับผนังด้านหลังของช่องท้องทั้งสองข้างของสันหลัง ไตมีโพรงอยู่ภายในมีขั้วไตเป็นทางผ่านของหลอดเลือด ผนังของโพรงไตไม่เรียบเนื่องจากมีปุ่มเล็กๆยื่นเข้ามาจำนวน หกถึงสิบห้า ปุ่ม ส่วนกระเพาะปัสสาวะนั้นเป็นอวัยวะที่มีผนังเป็นกล้ามเนื้อเรียบอยู่หลังหัวนาว รูปร่างของมันค่อนข้างกลม โดยทั่วไปเมื่อมีปัสสาวะ หนึ่งร้อยหกสิบถึงสามร้อย มิลลิลิตรอยู่ในกระเพาะปัสสาวะ ก็จะทำให้เรารู้สึกปวดปัสสาวะ และถ่ายปัสสาวะออกมาได้ครับ เราได้รู้จักกับอวัยวะในระบบขับถ่ายปัสสาวะไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้เห็นอวัยวะคร่าวๆแล้ว แต่อวัยวะเหล่านั้นเนี่ยจัดเรียงตัวยังไงในร่างกาย แล้วทำงานกันยังไง
ไปเรียนรู้ให้เข้าใจมากขึ้นกับการสร้างแบบจำลองนี้กันเลยครับ
นำขวดต่างๆมาต่อกับสายยาง
เสร็จแล้ว
ว้าว อวัยวะต่างๆเชื่อมโยงกันแล้ว ใส่ผงสีผสมอาหารสีเหลืองลงไปนิดหน่อย มาจำลองดูการเกิดปัสสาวะกันได้เลย ไต คืออวัยวะสำคัญในระบบขับถ่ายปัสสาวะ ไตแต่ละข้างประกอบด้วยหน่วยไตนับล้านหน่วย มีลักษณะเป็นท่อที่ขดไปมา บริเวณของหน่วยไตจะมีการดูดซึมสารที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย เช่น แร่ธาตุ น้ำตาลกลูโคส กรดอะมิโน รวมทั้งน้ำ กลับคืนสู่หลอดเลือดฝอย และเข้าสู่หลอดเลือดดำส่วนของเสียอื่นๆที่เหลือนั้นก็คือปัสสาวะ จะถูกส่งมาตามท่อไตเข้าสู่กระเพาะปัสสาวะ ซึ่งมีความจุประมาณ ห้าร้อย มิลลิลิตร แต่กระเพาะปัสสาวะสามารถที่จะหดตัวเพื่อขับปัสสาวะออกมาได้ เมื่อมีปัสสาวะมาขังอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร และในแต่ละวันร่างกายจะขับปัสสาวะออกมาประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า ลิตรเลยนะครับ
ได้เวลามาช่วยกันตอบคำถามแสนสนุกแล้ว ฉันเป็นอวัยวะหนึ่งในระบบขับถ่ายปัสสาวะ ตัวของฉันเป็นท่อแคบๆยาวๆ ฉันเชื่อมต่อจากไตทั้งสองข้างไปยังกระเพาะปัสสาวะ ฉันก็คือท่อไตนั่นเอง ท่อไตมีผนังหนาและรูแคบ ครึ่งบนจะอยู่ในช่วงท้อง และครึ่งล่างจะอยู่ในช่องเชิงกรานไปสู่มุมหลังของกระเพาะปัสสาวะ เป็นทางผ่านของปัสสาวะจากไตลงมาที่กระเพาะปัสสาวะ มาต่อกันอีกหนึ่งคำถามดีกว่า ตัวฉันประกอบไปด้วยสารที่ร่างกายไม่ต้องการ แรกเริ่มตัวฉันถูกกรองโดยไตและถูกส่งต่อไปโดยท่อไต ฉันเป็นของเสียที่เป็นของเหลว ส่วนมากแล้วฉันมีสีออกเหลือง ใช่แล้ว ฉันก็คือปัสสาวะ ฉันเป็นของเสียในรูปของเหลวที่ร่างกายขับถ่ายออกมาโดยไต ด้วยกระบวนการการกรองจากเลือดและถูกขับออกจากร่างกายทางท่อปัสสาวะ
นี่ครับพี่ข้าวมาแล้ว นี่เลย อุปกรณ์สำหรับทำความสะอาดห้องน้ำ
อืม เยี่ยมไปเลยครับฮีโร่เดี๋ยวเราไปทำความสะอาดห้องน้ำกันดีกว่าเพราะว่าการรักษาความสะอาดบริเวณที่ใช้ในการขับถ่ายปัสสาวะแล้วก็อุจจาระเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลยนะครับ
ฮีโร่เห็นด้วยกับพี่ข้าวร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เพราะว่าถ้าห้องน้ำของเราสกปรกก็จะเป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรค และถ้าเราเข้าไปในห้องน้ำก็จะเจอกับเชื้อโรคพวกนั้นครับ
ใช่แล้วล่ะครับฮีโร่เชื้อโรคพวกนั้นเนี่ยนะครับอาจจะเข้าสู่ร่างกายของเราแล้วก็ทำให้เราเป็นโรคภัยไข้เจ็บต่างๆได้มากมายเลยนะครับ
ถึงแม้เราจะทำความสะอาดห้องน้ำแล้ว แต่หลังจากขับถ่ายเราก็ควรทำความสะอาดร่างกาย และทำความสะอาดมือหรือล้างมือด้วยนะคะ
ใช่แล้วล่ะครับแล้วมีอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยนะครับคือเราไม่ควรที่จะอั้นหรือว่ากลั้นปัสสาวะเอาไว้นานๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่ามีน้ำปัสสาวะค้างอยู่ในท่อปัสสาวะนานๆแล้วแล้วก็เชื้อโรคเนี่ยก็จะเติบโตได้ดีเราก็อาจจะติดเชื้อแล้วก็เป็นโรคกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้แหละครับ
แล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมดื่มน้ำให้เพียงพอต่อร่างกายของเพื่อนๆด้วยนะครับ โดยเราสามารถสังเกตจากสีของปัสสาวะที่เราปัสสาวะออกมา โดยการดูว่าเราดื่มน้ำเพียงพอไหม หรือดื่มน้ำขาดน้ำหรือเปล่า
ใช่ครับถ้าเกิดว่าสีปัสสาวะของเราเป็นสีเหลืองอ่อนๆเนี่ยนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามสีปัสสาวะของเราเป็นสีเข้มยิ่งเข้มเท่าไหร่เนี่ยนะครับยิ่งเป็นสัญญาณอันตรายว่าร่างกายของเราได้รับน้ำไม่เพียงพอต่อความต้องการครับ
ถ้าปัสสาวะของเรามีสีผิดแปลกไปจากปกติเยอะๆ หรือมีเลือดเจือปนอยู่ในปัสสาวะ เป็นสัญญาณอันตรายมากเลยนะครับ เพราะว่าเราสามารถเป็นโรคต่างๆได้ เช่นโรคติดเชื้อในทางเดินปัสสาวะ หรือโรคนิ่วในไตหรือโรคไตได้ครับ
ใช่แล้วล่ะครับพี่ข้าวว่านะได้เวลาที่เราจะไปทำความสะอาดห้องน้ำแล้วนะครับฮีโร่พร้อมยัง
ได้อยู่แล้วครับพร้อมไปเลย
ไปเลย
ไป
เฮ้ยโอ้ย โอ้ยปวดท้องจังเลย เอ้าโอ้ยมีคนอยู่ โอ้ย ยังไม่เสร็จอีกเหรอเนี่ยเฮ้ยใครอยู่ในนั้นน่ะรีบออกมาหน่อยสิฉันจะเข้าห้องน้ำ
โอ้ยขำมากตลกจังเลยเรื่องเนี้ย
เฮ้ยรีบหน่อยพวกฉันฉันจะไม่ไหวแล้วจริงๆนะโอ้ยช่วยออกมาที เฮ้ยได้ยินไหมเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยไม่ไม่ไม่ไหวแล้วอะ โอ้ย โล่งแล้วชิวเฉียด ไปแล้วเรา